เราเตรียมพร้อมเครื่องบินมาหลายวันแล้ว พร้อมที่จะบิน แม้ผมแม้รัฐมนตรีหลายคนพร้อมที่จะไปด้วย แต่ว่ามันไปไม่ได้ จริงก็จริงเป็นคนอีสานเยอะจริง ซึ่งเราก็กังวลใจมาก เห็นใจสงสารมาก แต่ว่ามันจะไปช่วยช้าช่วยเร็วนี่มันไม่ใช่เราฝ่ายเดียว
สุทินยันส่งแอร์บัส 340 รับคนไทยในอิสราเอล 15 ตุลาคมนี้ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงความคืบหน้าในการช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลว่าการจะเข้าไปในพื้นที่อิสราเอลได้จะต้องได้รับอนุญาตจากทางการของอิสราเอลก่อนซึ่งขณะนี้กระทรวงการต่างประเทศได้ประสานกับทางการอิสราเอลอยู่ตลอดและได้รับการอนุมัติในระดับหนึ่งโดยในวันที่ 12 ตุลาคมจะมีคนไทยล็อตแรกกลับมาถึงไทยจำนวน 15 คนโดยเครื่องบินพาณิชย์และในวันที่ 15 ตุลาคมกองทัพอากาศได้วางแผนกับทางการอิสราเอลในการส่งเครื่องบิน Airbus A340 ไปรับคนไทยอีก 140 คนโดยตอนแรกมีการวางแผนที่ตนและนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะเดินทางไปด้วยแต่หลังจากการพิจารณาอย่างรอบด้านแล้วเห็นว่าควรต้องพักไว้ก่อนเนื่องจากเกรงว่าจะไปเป็นภาระและแย่งที่นั่งผู้โดยสารจึงต้องพักไว้ก่อน
คืบหน้าก็คือทางเดิมอิสราเอลเราจะต้องได้รับความ อนุญาตจากอิสราเอลถึงจะเข้าไปช่วย ถึงจะบินไปได้ถูกไหมครับ แต่ตอนนี้อิสราเอลกับกระทรวงต่างประเทศเขาก็คุยกัน แล้วก็ อนุญาต ในระดับหนึ่งก็คือ วันที่ 12 เนี่ย จะมี คนไทยกลับมาล็อตแรก 15 คน ล็อตแรกนี้ก็เลยต้องใช้เครื่องบินพาณิชย์มาตามปกติ โดยทางกระทรวงต่างประเทศทางกองทัพก็ช่วยเหลือดูแลในการขนย้ายขับเคลื่อนมาขึ้นเครื่องบินค่าใช้จ่าย แต่ว่ารอบต่อไปเนี่ย วันที่ 15 ทางกองทัพอากาศก็จะบินไปรับ ล็อตแรก ซึ่งการบินไปก็ ต้องมี flight plan คือวางแผนร่วมกันกับทางเจ้าบ้านเขา เขาก็ ดูแลเราเต็มที่ เรื่องนี้เรียนเพิ่มเลย ตอนแรกเนี่ยคุยกันว่า รองนายกภูมิธรรมกับผมจะไปด้วย จะไปบินไปพร้อมไฟแรก แต่มาวิเคราะห์หลายด้านแล้วนี่ เลยเห็นว่าควรต้องชะลอไว้ก่อน หนึ่งเป็นภาระเขา สอง เกรงว่าจะต้องไป เป็นภาระของผู้ โดยสาร ไปแย่งที่เขาที่สองที่ก็ไม่อยากแย่ง
ส่วนที่ฝ่ายค้านวิจารณ์ว่าแรงงานไทยในอิสราเอลส่วนใหญ่เป็นคนอีสานแต่การช่วยเหลือกลับเป็นไปอย่างล่าช้าทั้งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็นสสอีสานนั้นนายสุทินชี้แจงว่าการเข้าไปช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลจะช้าหรือเร็วไม่ได้อยู่กับฝั่งไทยเพียงอย่างเดียวอยากให้ฝ่ายค้านและสังคมเข้าใจว่ากองทัพเตรียมพร้อมเครื่องบินมาหลายวันแล้วพร้อมที่จะบินและรัฐมนตรีหลายคนก็พร้อมที่จะเดินทางไปด้วยแต่ไปไม่ได้และต้องเห็นใจรัฐบาลอิสราเอลที่ตอนนี้อยู่ในภาวะสงครามหากไปก็อาจจะเกะกะในทางยุทธการได้ซึ่งถือเป็นเรื่องที่เข้าใจได้และแม้ว่ารัฐบาลจะยังไม่สามารถส่งเครื่องบินไปรับคนไทยได้แต่ผู้ช่วยทูตทหารรวมถึงสถานเอกอัครราชทูตของไทยณกรุงเทลอาวีฟได้ให้การช่วยเหลือเคลื่อนย้ายคนไทยในพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีความอันตรายมากไปยังจุดที่อันตรายน้อยสุด
จริงก็จริงเป็นคนอีสานเยอะจริงซึ่งเราก็กังวลใจมาก เห็นใจสงสารมากแต่ว่ามันจะไปช่วยช้าช่วยเร็วนี่มันไม่ใช่เราฝ่ายเดียว ฝ่ายค้านก็ต้องเข้าใจสังคมต้องเข้าใจว่า เราเตรียมพร้อมเครื่องบินมาหลายวันแล้ว พร้อมที่จะบิน แม้ผมแม้ รัฐมนตรีหลายคนพร้อมที่จะไปด้วย แต่ว่ามันไปไม่ได้ เพราะว่าทางการอิสราเอลเขาเนี่ย ต้องเห็นใจเขาว่าเขาอยู่ในสถานการณ์สงคราม เราไปอาจจะไปเกะกะทางยุทธการเขาก็ได้ ซึ่งอันนี้เราก็เข้าใจได้เพราะฉะนั้นไม่ช้าหรอกครับพอเปิดปั๊บเราก็ไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็นอกจากเราไม่บินไปเนี่ยทางสถานทูตอยู่ที่โน่นทูตผู้ช่วยทูตทหารหรือทูตหลักเขาก็เคลื่อนย้ายช่วยเหลือจากที่เสี่ยงภัยมากอันตรายมากย้ายไปที่อันตรายน้อยอันนี้ก็ช่วยกันทางนั้นอยู่
นายสุทินยังเปิดเผยว่าสำหรับเครื่องบิน Airbus A340 ที่จะเดินทางไปรับคนไทยในอิสราเอลเครื่องบินมีความพร้อมอยู่แล้วซึ่งคณะทำงานระดับนโยบายของทุกกระทรวงได้หารือแล้วเห็นตรงกันว่าอาจมีความจำเป็นจะต้องผสมผสานการช่วยเหลือทั้งเครื่องบินกองทัพและเครื่องบินพาณิชย์แบบเช่าเหมาลำเพราะลำพังเพียงกองทัพอากาศอาจจะทำให้การช่วยเหลือล่าช้าไม่ทันเพราะตอนนี้มีคนไทยในอิสราเอลที่แสดงความจำนงต้องการเดินทางกลับร่วม 3,000 คนแต่ตอนนี้ได้รับการยืนยันให้ส่งเครื่องบินเข้าอิสราเอล1เที่ยวคือในวันที่ 15 ตุลาคม ส่วนการช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่ามีความคืบหน้ามีการประสานอยู่ตลอดและได้รับการยืนยันที่น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งว่าตัวประกันทุกคนยังปลอดภัยแต่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวซึ่งเรื่องนี้เป็นหน้าที่หลักของอิสราเอลที่ดำเนินการส่วนไทยก็ทำทุกทางบางเรื่องก็พูดได้บางเรื่องก็พูดไม่ได้แต่ช่วยอย่างเต็มที่
พร้อมบอกว่าพร้อมตั้งนานแล้วพร้อมแต่ว่าจะไปกี่รอบเข้าใจว่าคงหลายรอบแล้วก็ ดูแล้ววิเคราะห์กันแล้วคณะทำงานระดับนโยบายทุกกระทรวงรัฐบาลเนี่ย อาจจะมีความจำเป็นต้องผสมประสานกันไประหว่างเที่ยวบินพาณิชย์เช่าเหมาลำเพราะว่าทางกองทัพอากาศแม้จะทำเต็มที่ก็อาจจะช้าอยู่ไม่ทันเพราะคนเดี๋ยวนี้ทราบว่าแสดงความจำนงที่จะกลับเพิ่มขึ้นมาเกือบเป็น 2-3 พัน 3,000 ก็มีความคืบหน้าเราประสานตลอด เราก็ห่วงใยผู้ถูกประกันแต่ว่าวันนี้เชื่อมั่นได้ระดับหนึ่งว่า เราได้รับการยืนยันว่าทุกคนยังปลอดภัย ทุกคนยังปลอดภัยอยู่
แต่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวใช่ไหม
ยังครับ ยังครับก็เรื่องนี้ หน้าที่หลักของอิสราเอลเขาทำอยู่ ส่วนเราก็ ทำทุกทางอ่ะ บางทางเราก็พูดได้บางเรื่องเราก็บางทางเราก็พูดไม่ได้